SME ชี้ช่องรวย
ตลาดกลาง SME ช่วงนี้นะครับเรามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่เคยมาออกรายการแล้ว แล้วก็ได้ไปนำหลักสูตรนะครับแล้วก็วิชาความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องดื่มที่ท่านได้สั่งสมมาเนี่ยนะครับไปบอกต่อเป็นวิทยาทาน แล้วก็เปิดเป็นหลักสูตรการเรียนการสอน ขยายแล้วถึง 2 ครั้งปรากฏว่าโอ้โหประสบความสำเร็จ มีลูกศิษย์ลูกหาแห่แหนกันมาเรียนกันอย่างเรียกได้ว่าเต็มห้องขยายไม่ได้อีกแล้วนะฮะวันนี้อาจารย์เขาบอกมีไอเดียใหม่ ที่จะมากระจายความรู้นะครับในการทำธุรกิจเครื่องดื่มเนี่ยต่อให้กับผู้ที่สนใจอยากจะมีอาชีพมีรายได้นะครับก็เป็นการเรียกได้ว่าได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะฮะจะมาบอกต่อกับเรา มาพบกับอาจารย์ธนบัลรักเจือเจริญนะครับผู้บริหารบริษัทบาร์เทนเดอร์จำกัด แล้วเจ้าของหนังสือที่กำลังจะออกขายเร็วๆนี้นะครับหนังสือชื่อว่าบาร์เทนเดอร์ฉบับภาษาไทย พบกับอาจารย์ธนบัลครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณคะสวัสดีค่ะ
นะฮะ คราวที่แล้วอาจารย์มาให้ความรู้ว่าเจ้าของม็อกเทลตัวจริงนี่เลยนะฮะแล้วอาจารย์ก็ไปทำเป็นคอร์สสอนใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะค่ะ
ปรากฏคนมากันเยอะเลย สอนที่ไหนครับอาจารย์
ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บังเอิญ้ที่จอดรถก็ดีสะดวกอาคารก็สะดวกเป็นอาคารใหม่ร่มรื่น
โอ ร่มรื่น ครับครับ
แล้วก็เป็นสถานที่เก่าแก่ที่ใครๆก็อยากจะใฝ่หาเรื่องวิชาความรู้เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มค่ะ
ครับนะฮะแล้วที่อาจารย์สอนนี่เขาให้อะไรเข้าไปบ้าง
เบื้องต้นเนี่ยต้องใช้เครื่องมือให้เป็นคนที่ทำงานเนี่ย รู้ว่าไอ้นี่ทำอะไรอะไรอะไร
ทำเครื่องดื่ม
ถ้า ทำเครื่องดื่ม
mix drink อะไรพวกนี้
แต่ถ้าหากว่าไม่มีเทคนิคในการใช้เครื่องมือให้เป็นเนี่ย
อ๋อ
ก็จะเปล่าประโยชน์จะเสียเงินซื้อนู่นซื้อนี่ที่นั่นแล้วสุดท้ายเอาพุตออกมาก็ไม่อร่อยอ่ะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์จะให้กับ
ครับ
SME ที่พี่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับเครื่องดื่มนะเน้นโฟกัสไปเลยว่าเรื่องเครื่องดื่ม
drink
แล้วก็เครื่องดื่มที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นเครื่องดื่มพื้นฐานเขาเรียกว่าม็อกเทล
ม็อกเทล
ดังนั้นเนี่ยม็อกเทลชิ้นนี้เนี่ยจะไปจ่ายเป็นธุรกิจอื่นๆได้เช่นธุรกิจกาแฟ
อืม
อิตาเลียนโซดาธุรกิจสมูทตี้ธุรกิจเพฟเฟ่ธุรกิจวาฟเฟิล
อืม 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 อืม
ขนมหวานอื่นๆเอาแล้วธุรกิจไอติมเชอร์เบต
อื ม
homemade ได้หมดเลยค่ะ
โอ้
ตัวนี้ตัวสำคัญ
ครับอาจารย์มีเทคนิคในการสอนอย่างไรในการบอกเขายังไงถึงแห่กันมาจนกระทั่งห้องเต็มขยายแล้วก็เต็มขยายแล้วก็เต็ม
จริงๆ ก็คืออาจารย์ก็จะมี วิธีการเรียนการสอนแบบปฏิบัติการไม่ให้จำไม่ได้
อืม อืม อืม
หลักร้อยหลักพันเมนูนี่จำไม่ได้แน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
ดังนั้นเนี่ยอาจารย์มีเทคนิคในการที่จะให้ SME ที่จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับเครื่องดื่มเนี่ย
อืม
ให้ย่อระยะทางโดยมีความเข้าใจเครื่องดื่มมากกว่า
อืม
พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยเราจะทำอะไรอะไรอะไรก็ได้
อย่างนี้ก็ต้องทำเป็นอะไรคู่มือเป็นหนังสือให้เขาสิใช่ไหมฮะ
แน่นอนค่ะต้องมีคู่มือ หนังสือเนี่ยอาจารย์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์
อันนี้ก็คือเพื่อเตรียมให้ลูกศิษย์ลูกหาเหล่านี้เขาคุ้มค่ากับเงินที่เขาลงทุนไปอาจารย์ก็เลยจะทำเป็นหนังสือ
ค่ะ หนังสือ
ชื่ออะไรครับ
บาร์เทนเดอร์ค่ะชื่อบาร์เทนเดอร์เลยคือไม่ว่าจะเป็นฝรั่งอังกฤษคนไทย
อ๋อ เป็นคัมภีร์เลย
เป็นคัมภีร์เลยคัมภีร์บาร์เทนเดอร์เลยค่ะ
บาร์เทนเดอร์ ที่อาจารย์เนี่ยกลั่นกรองมาประสบการณ์ทั้งชีวิตแล้วก็สรุปเลยว่าเนี่ยบาร์เทนเดอร์คู่มือคัมภีร์สำหรับนัก
ค่ะ ค่ะใช่
drink นักดื่มนักผสมเครื่องดื่มทั้งหลาย
ค่ะ
พึงมี
ใช่คนที่ทำเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าการที่เราทำเครื่องดื่มเนี่ย
โอ้ ครับ
เราจะต้องทำตามแบบฉบับที่ สากลยอมรับหนังสือเล่มนี้อาจารย์ มีวัตถุประสงค์หลักเลยตอนที่ทำก็คือไว้ใช้สำหรับนิสิตนักศึกษาที่อาจารย์สอนอยู่เป็นคู่มือในการประกอบการเรียน
อืม อืม อืม
ซึ่งนิสิตนักศึกษาในประเทศไทยตอนนี้ทุกมหาลัยเขามีหลักสูตรนี้แต่มีหลักสูตรแต่หนังสือหรือการปฏิบัติไม่เพียงพอ
โอ้
ดังนั้นอาจารย์ไว้เป็นคู่มือของเด็กๆด้วยค่ะ
เข้าใจละนะครับและสำหรับคอร์สที่อาจารย์ตอนนี้ยังสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่
ค่ะ
ถ้าใครสนใจจะไปเรียนเอ้าค่าเทอมเท่าไหร่สนนราคา
ค่าเทอมแล้วกัน
อืม
อาจารย์ก็ยังคิดที่ rate เก่า
อืม
3,500 ตลอดชีพ
อืม
ค่ะปรับพื้นฐานเนี่ย18 ชั่วโมงเข้าสู่120
อืม
ชั่วโมง
อืม
เรียนไปกระโดดไปก็ได้แต่ขอให้ได้120 ชั่วโมง
ครับครับ
คือไม่มีเวลา
เก็บสะสมอ่ะ
SME 120 ชั่วโมง
ครับจบไปแล้วได้อะไรเออ
แน่นอนยังไม่ทันจบเลยโรงแรมคอแล้ว
อ๋อ
อาจารย์ครับมีพนักงานไหมแต่
งานมาเคาะประตูแล้วโอ
ค่ะ
้
โรงแรมรีสอร์ทนี่เยอะมากโดยเฉพาะรีสอร์ท
โอ้ โอ
ค่ะรีสอร์ทเยอะมากแต่บอกตรงๆว่าไม่เคยส่งใครไปเลยเพราะว่าแต่ละคนไปประกอบอาชีพตัวเองหมด
้ สุดท้ายเลยขอเบอร์โทรศัพท์แล้วกันถ้าใครสนใจอย่างไรไปโทรสอบถามเพิ่มเติมจากอาจารย์ธนบันได้นะครับเบอร์อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ 081 918 เลขท้าย4ตัวนี้อายุอาจารย์1962
อ๋ออีกทีนะฮะ
081
081
918 1962
อ๋ออาจารย์
หรือเว็บไซต์ก็ได้นะ bartender.co.th ง่ายๆค่ะ
ครับ ง่ายๆเลยโอเคนะครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธนบันรักเจือเจริญนะครับผู้บริหารจากบริษัทบาร์เทนเดอร์จำกัดเจ้าของหนังสือบาร์เทนเดอร์นะครับจะออกจำหน่ายในเร็วๆนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
SME ชี้ช่องรวย